ตำบักหุ่งกับซูชิจ้าพี่น้อง แซ่บแต่พี่น้อง
マグロ。
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ผู้สู้คนจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
สวัสดีพาพาแ
แซ่บจ้ะมื้อนี้พามากินหยังจ้า
กินกับซูชิกับอันนี้กิริ
แล้วก็อีกยังอีก
กับผัก
อันนี้ยัง
อันนี้เป็นอย่างแม่
หัวไชเท้าจ้า
หัวไชเท้า
จ้า อันมื้อนี้พามากินซูชิกับส้มตำนะพี่น้องวันนี้เราเป็นลูกครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นญี่ปุ่น ครึ่งหนึ่งเป็นไทยก็เลยเป็นซูชิกับส้มตำจ้า มาจะบอกอะไรอย่าหามากินจ้าเอาน้องสบาเอา อันนี้ของน้องสบาจ้ะหัวไชเท้าได้เลยจ้ะพี่น้องก็เป็นหัวไชเท้ากลมๆนี่หัวไชเท้าอันนี้ตำแซ่บกันผู้ใดเคยกินแล้วสิบ่อยากกินตำบักหุ่งเลยสิอยากกินแต่ตำอันนี้ โอเคมา มากินเลยเลยจ้า
โอเค
แม่ชบาต้องเริ่มด้วยตำส้มตำพี่น้องมึง
แม่ พี่แม่
หืม
นี่
โอ้ยกล่องเลยพี่น้องโทรศัพท์กับเป็นนางห่างเลยจ้ะไกลแล้วไกลแล้วไกลสิบมีนะคะคลิปแล้ว น่ากิน โอ้ยเขาเฮียพี่น้องเอ้ย
うん。
<laughs> โจได้ <laughs> อ้าวจ้ะซูชิคำโตโต ของเฮีย แซ่บ มันนี่ตำบักหุ่งบักเผ็ดเลยพี่น้องตอนเดี๋ยวบินอันนี้ออกมาพี่น้องอ่ะมันเดี๋ยวบินตำบักหุ่งเลยสบายอ่ะ เดี๋ยวเห็นปะเห็นคือเก่า ตำบักเผ็ดเมารส ไปซื้อของที่คอสโคมา คนหลายอ่ะ รถติด ติดอยู่ข้างรถตั้ง2-3 ชั่วโมง แซ่บ แบบว่า
แซ่บ
อืมどうしたの เขาเฮียกันแล้วพี่น้องมาจ้ามาจ้า ตำบักหุ่งกับซูชิจ้าพี่น้องซูชิชิ้นใหญ่ๆมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะจ้ะซื้อมาเป็นกล่อง ครับ ให้เจ้าบู
อืมอืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง กินซูชิญี่ปุ่นน่ะบ่มีรอบใดสิบ่แซ่บ โออิชิน่ะ
อืม
ซูชิแซ่บ เมืองไทยอะ ซื้อกินแต่ซูชิปันละ5 บาทอยู่ตลาดนัดพี่น้อง พอมีเงินไปกิน อยู่ร้านซูชิมา กับพี่เตยไปซื้อกินแต่อยู่หันละตลาดนัดคลองถมก้อนละ5 บาทมันกับบ่คือจังซี่เนาะมันกับคนละรสชาติ มาอยู่ญี่ปุ่นกินดู พอมากมันแซ่บ แซ่บแฮง แซ่บตำมันนี่นะ ตำหัวไชเท้าเนี่ย จ้ะ เว้ย ยัง นี่เส้นผมพี่น้องผมแม่ชบาเนี่ยละ หาเก็บให้
Ding.
มันสิกรอบๆดอกพี่น้อง รสชาติมันสิบ่คือบักฮุง คันผู้ใดได้กินแล้วสิติดใจสิลืมบักฮุง อีหลี ลองเบิ่งเด้อหัวไชเท้าแบบกลมเด้อจ้ะ แม่ชบาไม่รู้ว่า เขาเอิ้นว่าหยัง แต่ว่าบ่แม่น radish เด้เขาเอิ้นว่าคาบุ
うん。
Radish เขาเอิ้นว่าไดกง เห็นบ่ ไดกงเขาเรียกไดกงจะないけどถ้าเป็น อันหัวไชเท้าเลยนะภาษาญี่ปุ่นมันจะเป็นไดกง แต่ว่าอันเนี้ยมันเอิ้นว่าคาบูเพราะฉะนั้นมันจะเป็นชนิดเดียวกับหัวไชเท้าแต่ว่ารสชาติมันจะบ่คือกันเพราะฉะนั้นเอามาตำแซ่บแซ่บพี่น้อง นะคะมาตำเนอะ เคยบ่เคย มันจะพากันลืมบักฮุงไปเลยทีเดียวแซ่บ
ไม่เร็ว ไม่
คนละรสชาติกับบักฮุง ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้นำหาบักฮุงหรอกนำหาแต่หมากอันนี้แหละ
ชี ปลา ไปเบิ่งยีราฟไปเบิ่งชีปลาบ่
ซูชิคำใหญ่ๆ อร่อยแซ่บถึงทรวง อร่อยแซ่บถึงทรวง
うん。うん。อร่อยอร่อย
<laughs> แซ่บถึงทรวง
No, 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 no.
นันเดโน
อร่อย อร่อยแซ่บ
แซ่บถึงทรวงでも美味しい。
とても美味しい。
うん。แซ่บถึงทรวง หยุดเต้
แซ่บ
ถึง
ถึง
ทรวง
สว่าง
โซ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 เอาพี่น้อง
แซ่บถึงสอง
อืม
เทป แซ่บ
แซ่บถึงทรวง
แซ่บは言わない。
<laughs> มันก็สิ
うん。
กับ หนาวดิพี่น้องเปิดแอร์อุ่น ตาของห้อน เพราะว่านั่งใต้แอร์เลยตอนนี้แอร์ตกใส่หน้า เปิดแห้งเพิ่ม ปกตินั่งเด่นนั่งอยู่หมองโซฟาบ่อันนี้มันอยู่หมองหน้าทีวีแอร์ตก มันพากันมากินอยู่ข้างๆมันไม่ฮ้อน แต่ข้างนอกหนาว บักนาว บักนาวเปลือกหนาหนาพี่น้อง
うん。
มักเล่น
マグロ。
มักเลือก
うん。
マグロとサーモンどっちが美味しい？
最近はサーモン。
うん。最近
うん。前はマグロだったけど、最近はマグロがマグロじゃない。サーモンが好き。
มาสบานนาไงบ่พี่น้อง
サーモンはいろんな食べ方あるから好き。
อืม เพิ่นจะเติม แล้วถ่วงเสมอเสมอว่าหนาไง
ไม่เอาแค่รถแม่
หืม
ไม่เอาแค่รถ แค่รถแม่
ไม่ได้สอน
เอาแค่รถ
美味しいな。
うん。
หรือพยาเตือนแล้วบ่กินตำหงน้ำก็ยำเผ็ด ไม่สบายบ่กินเผ็ดบ่ได้ เมารสอีหลีมันเลย อืม ครับ มีน้ำด้วยพี่น้องเลย เสื้อตำหุ่งแม่สลับบ่มีน้ำตำหุ่งคนกี่ที เห็นบ่ มันเหลียวบ่เห็นเพราะว่า มันไกล เบิดสุอย่าง เบิดฮอดซูชิ เบิดฮอดผัก เบิดฮอดมะเขือเทศ บ่สามารถกินเปลือกบักนาวได้ หนาแฮงนะ มันหนาค่ะ แซ่บแฮง คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ส่งจูบนำ ส่งจูบ เออ